เกิดอะไรขึ้น กับ ข้าวที่หุงใหม่นะครับ มีคราบสีม่วงเกิดขึ้นนะครับ เมื่อดูแล้วก็น่าจะเกิดจากรูตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับ ลำดับแรกนะครับ ไปเปิดกล่อง ระบายไอน้ำข้าวนะตัวนี้นะฮะ งัดตรงๆขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดดูนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ วิธีเปิดกล่องระบายไอน้ำข้าวทำไงนะครับ ก็เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับเราก็ต้องบิด เส้นแกนนี้นะครับ ของฝาล่างให้ตรงกับเส้นแกนของฝาบนนะเลื่อนมานะครับ บิดมาตรงกันแล้วนะครับ ดึงออกตรงๆครับ จะพบว่าเป็นตะกอนแป้งของข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ครับก็ตะกอนของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เคยหุงไว้นะครับ นี่ถ้าหากว่าเป็นข้าวขาวเช่นเดียวกัน เราจะไม่รู้เลยว่ามันมีคราบสกปรก ที่เป็นตะกอนสกปรกสะสมอยู่ในนี้นะครับ งั้นเราต้องหมั่นทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เมื่อพบเช่นนี้เราต้องไปล้างทำความสะอาด แล้วกลับมาเช็ดให้แห้งครับ ไปล้างก่อนเลยนะครับ ล้างมาแล้วครับ ทีนี้ก็มาเช็ดให้สะอาดนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าก็ได้นะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ ทั้งฝาบน และฝาล่างครับ ครับเช็ดให้สะอาดเลยนะครับ ครับแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่ตามเดิมครับ เวลาใส่ตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ เส้นทั้งสองเส้นให้ตรงกันนะดันเข้าไป แล้วบิดให้มันล็อก เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะไปใส่ เบ้าของมันนะฮะแต่นี้เราไปดูที่เบ้าก่อนว่ามันสะอาดหรือเปล่า ครับที่เบ้าก็มีคราบตะกอนแป้งสีม่วงเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ทำการเช็ดให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่ กล่องระบายไอน้ำข้าวนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใส่ กล่องไปนะฮะวิธีใส่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแกนอยู่นะครับ นูนออกมา ตรงนี้ก็จะมีรอยแหว่งนะฮะ เราให้ตรงกัน รอยแหว่งกับแกนให้ตรงกัน แล้วกดลงไปครับ เสร็จแล้วครับ เปิดดูข้างในบ้างครับ มีเปิดเลอะเทอะอะไรหรือเปล่าครับ วิธีถอดฝานี้นะครับ จับที่นี่นะครับ ที่ล็อกทั้งสองอันเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยครับ ดึงมาพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เปิดออกมานะครับ ถอดออกมาครับ นะด้านนี้ก็จะเป็นด้านนอก ฟรอนต์นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับ นี่นะครับ ตรงไหนมีเปิดเลอะเทอะก็เราก็ทำความสะอาดครับ ตรงนี้เลอะเทอะอยู่นะครับ ก็ทำความสะอาดเลยนะครับ ทีนี้จะใส่ครับ ก็เอาด้านในใส่นะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆคือ ส่วนหัวตรงนี้ครับจะโค้งเข้าไปรับอยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่ไปตรงนี้ครับไปในช่องนี้ก่อนนะเสียบเข้าในช่อง ก่อนเลยนะครับ เสียบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาสองมือนะครับ กด แกนสองแกนที่เป็นแกนล็อกเนี่ยครับ พร้อมๆกันนะ แล้วก็ปิดฝาก็ใช้งานได้แล้วครับ